สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ พบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถฟอร์ดสวยๆมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ก๊อฟจะมารีวิวให้ชมนะครับทั้ง 2 คันเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของทั้งฟอร์ดนะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับ สีดำนะครับก็เป็น XLT นะครับ4ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ สีขาวนะครับอีกคันหนึ่งข้างหลังก๊อฟนะครับก็เป็นรุ่นแคปที่ขายดีที่สุดของเรานะครับคือแคป XL Plus Sport นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก๊อฟรีวิววันนี้นะครับทั้ง 2 คันเลยเดี๋ยวเริ่มจากคันสีดำก่อนเลยแล้วกันนะครับ เราเริ่มด้วย 4 ประตู XLT Auto ก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับราคานะครับค่าตัวนะครับ 92,000 บาทนะครับนี่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับถ้าเกียร์ธรรมดานะครับจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มแสงให้ คันนี้นะครับอุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกตกแต่งนะครับก็จะเป็นสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะครับตัวสกู๊ปนะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับ ทำเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำเงานะครับนี่สีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ดูมีมิตินะครับสวยงามนะครับสัญลักษณ์ลูกค้าเลือกเป็นม้ามัสแตงสีแดงนะครับเพื่อให้ตัวสกู๊ปฝากระโปรงเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับติดนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีแดงนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับข้างหน้าก็จะดูโดดเด่นแบบนี้เลย match มากเลยนะครับที่ลูกค้าเลือกจับนะครับกับชุดแต่งนะครับ F150 Spider นะครับตัวหนังสือ Ford นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นดำขอบแดงนะครับ ไฟ LED 3 จุดเลือกเป็นสีส้มนะครับ สวยงามนะครับลงตัวมากนะครับคันนี้นะครับ ครอบไฟหน้านะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ อัปเกรดไฟนะครับใส่ วงแหวนนะครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ คีบมัสแตงนะครับ3คีบนะครับนี่คือตัว3คีบที่วิ่งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ไฟวิ่งกลางวันนะครับ2อย่างนี้เราก็ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวให้ลูกค้านะครับ สวยงามนะครับโดดเด่นเลย ไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มาดูที่ด้านข้างตัวรถนะครับก็ ซุ้มล้อนะครับขนาด6นิ้วอันนี้ลูกค้าเลือกแบบมีหมุดนะครับ ท่านใดชอบแบบไม่มีหมุดแจ้งได้นะครับแต่หมุดเงินตัวนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับ ไม่ได้เจาะนะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเป็นหมุดหลอกนะครับที่ติดกับตัวซุ้มล้อเท่านั้นนะ ชอบไม่ชอบแจ้งได้นะครับต้องการติดไม่ติดนะครับ ล้อนะครับคันนี้นะครับใส่ล้อคอสมิกนะครับนี่ขนาด18นิ้วนะครับ จับคู่กับยาง Monster AT3 ลูกค้ามีแม็กลายไหนที่ชอบนะครับมียางตัวไหนที่ชอบสามารถแจ้งกับได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราแต่งให้ลูกค้าเนี่ยก็จะต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้ก็ใส่เป็นยาง AT กันเป็นส่วนใหญ่นะครับข้อดีนะครับของยาง AT เดี๋ยวก็ให้ดู นอกจากดอกยางนะครับจะสวยนะครับนี่ตรงแก้มนะครับ AT3 เนาะตัวใหม่ แก้มสวยนะครับดอกยางสวยตัวนี้ครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะเป็น ถนนลาดยางนะครับ ถนนแห้งแบบนี้นะครับหรือเอาไปลุยนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าได้ทุกสภาพถนนนะครับแต่จะไม่ได้โดดเด่นนะครับเหมือนกับยาง HT ที่ติดมากับรถอันนั้นก็คือจะโดดเด่นมากนะครับสำหรับวิ่งบนถนนนะครับหรือ MT นะครับซึ่งโดดเด่นไปเลยนะครับสำหรับตัวลุย ส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นกลางๆนะครับก็ใช้ได้ทุกสภาพถนนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าส่วนใหญ่เราก็จะติดตัวนี้ให้ลูกค้านะครับ แก้มนะครับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ครอบเป็นสีดำ กระเถิบขึ้นมานะครับด้านบนนะครับใส่กันสาดแท้นะครับ ติดเบ้ารองมือเปิดนะครับสีดำด้านนะครับป้องกันรอยนะครับ ขีดข่วนได้ดีเลยนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่เราจะติดสีดำด้านนะครับเพราะอะไรนะครับตอนเราเปิดเนี่ย ถ้าเราไม่ติดนะครับส่วนใหญ่บางทีเล็บแหวนหรืออะไรนะครับก็จะไปสีกับตัวรถนะครับก็จะทำให้เป็นรอยการที่เราติดตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีเลยนะครับป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับเราเลือกเป็นสีดำด้านเนี่ยเพื่อให้เกิดรอยยากนะครับ แล้วก็เราก็ติดเพิ่มนะครับก็เป็นสติกเกอร์กราฟิกนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกสีหรือออกแบบเองได้เลยนะครับร่วมออกแบบไปกับเราก็ได้นะครับยินดีเลยตรงนี้ กระเถิบมานะครับด้านท้ายนะครับก็เปลี่ยนไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไฟหรี่นะครับเราก็จะเห็นนะครับจะเป็นเส้นแดงๆตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยว ครอบนะครับฝาท้ายนะครับฟอร์ดนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับเลือกเว้าโลโก้ด้วยถ้าลูกค้านะครับสำหรับตัว XLT ชอบแบบคำว่า Ford แบบเต็มเลยก็ได้นะครับหรือจะเว้าโลโก้แบบนี้ก็ได้นะครับชอบแบบไหนแจ้งก็ได้นะ กันชนท้ายนะครับเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้า นี่นะครับสำหรับ XLT คันนี้นะครับต้องบอกนะครับปลายโมเดลแล้วจริงๆนะครับแต่รุ่นนี้นะครับได้เปรียบเรื่องของอุปกรณ์ชุดแต่งนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า เยอะคุ้มค่าจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัว XLT แบบนี้นะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับหรือต้องการรุ่นไหนแต่งแบบไหนนะครับสามารถแจ้งก็มาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวก็พาไปชม อีกตัวหนึ่ง นะครับก็จะเป็นแคปนะครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งไม่เยอะนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่า สวยลงตัวแล้วก็เป็นตัวที่โปรโมชั่นคุ้มค่าอีกหนึ่งตัวนะครับ คันนี้ลูกค้ารถสีขาวเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกสกู๊ปทรงแนบนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่สูงนะครับจะไม่บดบังนะครับแต่ก็ได้สวยได้มิติในอีกแบบหนึ่งนะครับ ครอบไฟหน้านะครับสีดำด้าน ชุดแต่งนะครับ F150 Spider นะครับอันนี้เลือกคำว่า Ford นะครับเป็นสีดำเงานะครับ ทั้งชิ้นเลย ไฟ LED นะครับ3จุดสีส้ม ตัวนี้เราติดไฟตัดหมอกเพิ่มให้ลูกค้านะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับในการขับขี่นะครับเพราะเดิมนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะไม่มีมานะครับจะมีมาเฉพาะรุ่น XLT ตัวนี้เราก็ติดเพิ่มให้นะครับวิ่งฝนตกหมอกลงนะครับตัวนี้ช่วยได้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีประโยชน์นะครับเราไม่ได้แต่งสวยให้ลูกค้าอย่างเดียวนะครับอะไรที่ใช้งานนะครับเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราก็ติดให้ลูกค้านะครับ ซุ้มล้อนะครับอันนี้เลือกแบบ6นิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดเห็นไหมครับ จะต่างกับคันดำเมื่อกี้เนาะเห็นไหม ล้อแม็กนะครับคันนี้นะครับเลือกแม็กนะครับขนาด16นิ้วนะครับเป็นแม็กลายดอกไม้ จับคู่กับยาง Monster นะครับ AT3 เหมือนกัน นะครับ ยางตัวนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เหมือนที่ก๊อฟแจ้งครับดอกยางก็สวยนะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนอีก แก้มข้างนะครับนี่ จุดเด่นของเขานะครับตัวนี้จะมีไฟนะครับที่แก้ม ขึ้นมาด้านบนนะครับติดตั้งราวหลังคา กันสาดนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกแบบ4ชิ้นนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ คันนี้ติดครอบฝาถังด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้า ติดก็ได้นะครับไม่ติดก็ได้แต่ถ้าเกิดติดนะครับส่วนใหญ่เราก็ใส่เป็นสีดำด้านเหมือนกัน นะครับเพราะว่า ตอนเติมน้ำมันนะครับเด็กปั๊มเปิดปิดนะครับส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยติดดำเงาเนาะตัวนี้ก็จะเรื่องของลดรอยนะครับป้องกันรอยที่จะเกิดขึ้นได้มากเลยทีเดียว ครอบไฟท้ายครับ ที่ติดเพิ่มเติม เบ้ารองนะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับทรงดาบ คันนี้พิเศษนะครับคันนี้ติดกล้องนะครับฝั่งที่โลโก้ นะครับนี่ แล้วก็คันนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander ลูกค้าท่านใดนะครับชอบแนวการแต่งแบบนี้เนาะก็ต้องบอกก่อนนะครับใส่ชุด F นะครับเปลี่ยนกันชนท้ายหลังเป็นเหล็กนะครับแต่ไม่ใส่ roll bar นะครับหรือต้องการจะตกแต่งแบบไหนเหมือนที่ก๊อฟบอกนะครับแจ้งก๊อฟได้เลยนะครับ รูปแบบการตกแต่งนะครับไม่มีอะไรตายตัวแต่งได้ทุกรูปแบบนะครับ ยังไงนะครับก๊อฟฝากลูกค้าทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดนะครับในการรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับปรึกษานะครับปัญหาไฟแนนซ์นะครับพูดคุยเกี่ยวกับสเปครถนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปัจจุบันนะครับหรือตัว Next Gen นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับตอนนี้ Next Gen ก็รับจองแล้วนะครับก็เดือนหน้าเนาะเราก็จะได้เห็นรถตัวเป็นๆแล้วนะครับแล้วก็ส่งมอบแล้วแล้วเดี๋ยวก๊อฟจะมารีวิวให้ชมกันนะครับเรื่องของตัว Next Gen ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ